สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแนะนำเครื่องผลิตออกซิเจนแบบพกพากันอีกแล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็น รุ่น P2 นะครับยี่ห้อ Kingon นะครับซึ่งระบบการจ่ายออกซิเจนของรุ่นนี้ครับก็เป็นในลักษณะเหมือนกับ iGo2 แล้วก็ Spirit T นะครับเป็นคลิปก่อนหน้าที่เราเอามาแนะนำกันนะครับก็คือเป็นแบบ Pulse Dose นะครับซึ่งตัวนี้จะปรับได้ 1-5 ระดับนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นระบบ Pulse Dose อย่างเดียวเหมือนกับตัว Spirit T นะครับจะไม่มี Smart Dose เหมือนกับ iGo2 นะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นในลักษณะรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะสะดวกมีการวางปุ่มต่างๆนะครับ ค่อนข้างครบครันครับตัวเครื่องปรับได้ 5 ระดับนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเครื่องเลยนะครับ มันก็จะมี flow บอกนะครับ อย่างเช่นเราปรับที่1นะครับ เราก็จะมี flow บอกว่าการจ่ายออกซิเจนเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ต่อนาทีนะครับ นี่เป็นค่าโดยประมาณนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยหายใจเข้า ช้าหรือเร็วด้วยครับก็จะมีเหมือนกับเป็นชั่วโมงบอกนะครับว่า 69% เนี่ยอีกประมาณกี่ชั่วโมงนะครับแบตถึงจะหมดนะครับหรือขณะที่เราชาร์จแบตก็เช่นกัน ก็จะมีบอกว่าอีกกี่ชั่วโมงอันนี้จะมีขึ้นมาละนะครับ1ชั่วโมง20นาทีนะครับ อันนี้จะเป็นเวลาคร่าวๆเมื่อเราปรับเท่านี้ แต่พอเราปรับลดลงนะครับ เขาก็จะคำนวณค่าใหม่นะครับว่า flow ที่น้อยลงใช้กำลังไฟน้อยลงจะได้กี่ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Kingon นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ไม่มีในรุ่นไหนนะครับ ส่วนอื่นๆก็มีเป็นปิดเปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันเด่นนะครับ ก็คือเป็น เข้าไปดูค่าต่างๆนะครับของระบบ เช่นดูค่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ใน status ที่ดีหรือไม่นะครับ หรือเสื่อมสภาพหรือไม่ ครับดูที่ molecular sieve หรือกระบอกสารผลิตออกซิเจนนะครับ แล้วก็ดูค่า device ต่างๆ เช่นอุณหภูมินะครับ มี run time ใช้ไปเท่าไหร่ เฟิร์มแวร์ฮาร์ดแวร์นะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับนี่จะสังเกตเห็นว่ามีไฟสีส้มขึ้น แล้วก็มีแจ้งเตือนว่าให้เราเช็ค cannula ว่าสายหลุดสายพับ อันนี้เราไม่ได้ใส่ cannula นะครับ เลยมีการ แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ในลักษณะนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองใช้งานจริงนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆเหมือนกับตัว iGo2 แล้วก็Spirit T เลยนะครับ ก็คือแค่ต่อสายออกซิเจนเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ต่อสายออกซิเจนนะครับพอต่อสายเรียบร้อยเนี่ยไฟตัวนี้ก็จะดับไปทันทีเลยนะครับ เรียบร้อยทีนี้เราก็ปรับนะครับ flow นะครับ ตามที่เราต้องการ pulse setting นะครับ ก็ปรับได้1 ถึง 5 ระดับ นะครับ แล้วก็มีเป็นกระเป๋านะครับพกพาในลักษณะนี้ นี่ครับ เราอาจจะต้อง ดึงสายตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวกระเป๋าก็จะให้มาที่ค่อนข้างดีนะครับ ใส่แล้วแบบกระชับ นะครับ มันจะฟิตพอดีเลยนะครับ คือใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมี ด้านบนนะครับ เป็นพลาสติกสามารถกดปุ่มได้ปกติ แล้วก็มองเห็นจอได้ปกติ ด้านข้างก็สามารถเสียบแคนนูล่าได้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็น ตัวที่เสียบไฟบ้านหรือไฟรถนะครับผมลืมบอกไปเลยก็คืออุปกรณ์นะครับ ในเซ็ตก็จะมีแบตเตอรี่นะครับให้2ก้อน ซึ่งแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้สูงสุด 5 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับการปรับ Pulse Setting นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จแยกนะครับ ซึ่งเราก็สามารถชาร์จผ่านตัวแท่นชาร์จแยก หรือว่าชาร์จผ่านตัวเครื่องได้โดยตรงก็ได้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ก็จะมีเป็น สำหรับใช้ไฟรถนะครับ ในกรณีที่เดินทางด้วยรถยนต์นะครับ ก็สามารถเสียบต่อไฟรถได้ หรือกรณีที่อยู่ที่บ้านนะครับ เราก็สามารถใช้เป็น ไฟบ้านโดยตรงได้นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้สามารถใช้งานบนเครื่องบินได้นะครับ ก็คือสามารถเอาขึ้นไปบนเครื่องบิน แล้วก็ใช้งานบนเครื่องบินได้ มีการรับรองจาก FAA Approve นะครับ เรียบร้อย ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เล็กแล้วก็เบาที่สุดนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ 1.98 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมเอา เทียบกับตัว iGo 2 แล้วก็ Spirit นะครับ อันนี้ Spirit นะครับ Spirit ก็ iGo 2 อันนี้ iGo 2 นะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณนี้ ครับคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาแนะนำกันอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ